ตายแม่งแล้วช่างมันกลับเถอะ บอสครับพวกเราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วครับบอส
แต่ไอคนที่บอสให้ไปช่วยหน้าไม่เหมือนคนครับผมเลยยิงแม่งตายแล้ว
ใช่หน้าไม่เหมือนคนเลยครับ
บอสหลับครับ
นั่นมันไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาก็คือ เอาปืนมาจ่อหัวทำไมเอาลงไป แต่ปัญหาก็คือ พวกแก ปล่อยให้คนหลุดไปได้หนึ่งคนและที่สำคัญนะ บอสที่พวกแกฆ่ามันไม่ใช่ตัวจริงเพราะตัวจริงของมันก็คือ
แอะแอะสวัสดีครับ Epic Toy ผมเบลขอบสนาม
เฮ้ยนี่เดี๋ยวนี่มันยังไม่11 โมงเลยขอบสนาม top 10 มาแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวดูด้วยเหรอโอ้โหต้องขอบคุณมากเลยที่สนับสนุนขอบสนามนะครับ
เข้าตาเลย
เป็นยังไงบ้างพวก Epic Toy ตอนนี้เนี่ยกูกลับมายึดเดอะสกาได้แล้วเว้ยดูไว้ว่ากูจับใครเป็นตัวประกัน
Epic Toy Epic Toy ช่วยด้วย เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
นั่นมันพี่บี้นี่
พี่บี้
เฮ้ยอย่าทำอะไรพี่บี้นะเว้ย
เออ
ไม่มีใครจ่ายเงินเดือนทำไงพี่วา
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
ถ้าพี่มีอะไรไปใครดูแลเดอะสกา
โอ้ยโอ้ย แค่นี้แหละ
บอสครับแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้เขาครับ
แล้วจะเอาอะไรอ่ะ
ปืนครับปืน
ปืนอะไร
ปืนกลแล้วกันครับผม
เอาแบบดีหรือแบบธรรมดา
ดีครับผม
แบบสั้นหรือแบบยาว
แบบสั้น
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดแก๊ส
เอาลูกโม่หรือแมกกาซีน
แมกกาซีนครับ
รอแป๊บ หมด
เฮ้ยเดี๋ยวมึงตกลงกันเสร็จแล้วโทรตามด้วยนะไปรอข้างนอก
โอ้ยไม่มีตังค่าโทรศัพท์โทรไม่ได้หรอก
เอาอีกแล้ว
ไปหาเองได้ปืน
ไปหาเองก็ได้
ไป
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมรอบนี้ไม่มีนกเลยอ่ะ
จริงพี่ไม่หล่อเลยอ่ะว่าไม่บอส
ตามนั้น
เดินต่อร้อน
จริงๆเราก็มีตังค์ไม่ซื้อรถขับกันนะ
เอาเฮ้ย ที่นี่แก้วเหรอ
ใช่พี่ที่เดิม
เฮ้ย Epic Toy มาแล้ว มึงรู้ได้ไงเนี่ยนี่กล้อง พ่อมึงส่งจากไหนเนี่ย ยิงมา เฮ้ยมันอยู่บน
อะไรอ่ะ ยิงมัน ทำไมอ่ะ เอาเหรอ มึงเหยียบกูอยู่นะ ยิงมัน ยิงมาเลย ฝั่งนู้น ยิง มัน
พอ กูว่า แยกไปจัดการมาดีกว่าไป
ลูกกระสุนหมดแล้วฝั่งนู้นไป ไม่ต้อง เอา ยังไม่เจ็บอีกเหรอยังไม่เข้ามาช่วยอีก
ทำเป็นเก่งอีกอะบอสนี่ไม่จำเลยนะ
บอสขอโทษมันพลาด
ทีหลังอย่าให้มีอีกนะ
บอสขอโทษ
เฮ้ยหักคอน้องกูนี่หว่า คุยกันหน่อยดิ
อ๋อไอ้นี่เอง หัวหน้าครับ
ฮะ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวนี่ผมจัดการเอง
สู้ๆพี่
ให้เดินขึ้นบันไดไปนะ
พยุงหัวหน้าไปก่อนไป พยุง
นำไปก่อน
โอเคไป
โชคดี
มาก็ไปถ่ายฉากอื่นต่อพี่หมดแล้วพี่ไม่มีอะไรครับ
พี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวคือพี่ร้อนแต่8 โมงเช้าคือ
ก็ได้เล่นแล้วไงพี่
แค่เนี้ย
แค่นี้
แค่นี้เหรอโอ้โหไอ้บ้า คืออะไร ร้อนตั้งแต่เช้าได้เล่นแค่นี้